ก็ สวัสดียามเย็นครับเพื่อนๆ ก็เพิ่งจะเลิกงานมาเนาะแล้วก็ อ่าก็เพิ่งเปิดระบบนะเพื่อนๆตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ ทุ่มทุ่มห้าสิบแล้วเนาะ ก็ก่อนที่ อ่าระหว่างรองานเราระหว่างรองาน ลูกค้าเรียกนะครับเพื่อน วันนี้ก็จะมา อ่าพูดคุยเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อนระหว่างรองานลูกค้าเนาะ ว่า อ่าข้อดีข้อเสียครับของการวิ่งรถตอนกลางคืน อ่าอันนี้พูดถึงว่าข้อดีข้อเสียนะครับเพื่อน อันนี้คือส่วนตัวของผมเองนะครับเพื่อน ข้อดีของของการวิ่งรถตอนกลางคืนเลยนะครับเพื่อนๆ อ่าข้อดีสำหรับผมเลยก็คือหนึ่งก็คือ อ่ารถมันไม่ติดเนาะ <laughs> ข้อดีก็คือรถมันไม่ติดก็ทำให้เราแบบ อ่ะไปส่งลูกค้าได้เร็วเนาะแล้วก็ มันก็ทำให้เราแบบอ่า วิ่งวิ่งแล้วก็หางานรับงานง่ายครับเพื่อนๆเพราะว่า ช่วงคืนรถมันก็อาจจะน้อยเนาะ เวลาเราจอดรอลูกค้าหรือว่าอะไรเวลา อะไรเงี้ยมันก็สะดวกสบายหน่อย อ่าส่วนข้อเสียนะครับเพื่อน ข้อเสียของสายกลางคืนเลยก็คือหนึ่งก็คือ เราอาจจะเจอลูกค้าที่ อ่าลูกค้าเมาเนาะครับเพื่อน อ๋อมีลูกค้าเรียกงานเข้ามานะครับเพื่อนไปเอกมัยเนาะ ก็โอเคเดี๋ยวผมกดรับงานก่อนแล้วก็ อ่าบ้านเลขที่หนึ่งเก้าหก เหมือนจะเป็นลูกค้าคนเดิมนะครับเพื่อนคุ้นๆมากเลยนะครับบ้านเลขที่หนึ่งเก้าหกเนี่ย <laughs> ผมไม่แน่ใจว่าเป็นลูกค้าคนเดิมหรือเปล่าถ้าเป็นลูกค้าคนเดิมนี่แจ็คพอตมากเลยนะครับเพื่อนก็โอเค เดี๋ยวมาพูดคุยกันต่อนะเดี๋ยวผมไปรับ ลูกค้าเรียบร้อยครับเพื่อนๆแล้วก็ อ่าลูกค้าเจ้าเดิมจริงด้วยครับเพื่อน <laughs> ลูกค้าเจ้าวันก่อนนะที่ไปรับ <laughs> แล้วก็มาส่งที่เอกมัยนะตกลูกค้าก็ตกใจว่าเอ๊ะใช่พี่คนขับคนเดิมหรือเปล่า แต่เราก็ลังเลอยู่ว่าใช่ลูกค้าคนเดิมที่เราไปรับหรือเปล่า แต่ดูจากบ้านเลขที่แล้วก็ดูจากจุดจอดอ๋อใช่จริงด้วยครับพอลูกค้าขึ้นรถมาถึงได้รู้ว่าอ๋อ ลูกค้าคนเดิมที่เราไปรับนี่เอง น้องก็บอกว่า ต่อไปก็คือมารอกันเวลานี้ครับ <laughs> เพื่อเจอกันอีก น้องก็คุยสนุกดีนะครับผม ก็โอเคตอนนี้ก็ยัง ไม่มีงานไม่มีงานเพิ่มนะครับเพื่อนอยู่แถวเอกมัยเนี่ยครับ ก็ตอนนี้ก็ กำลังวิ่ง อ่าวิ่ง <laughs> วิ่งไปไหนเนี่ย วิ่งไปหาที่กลับรถด้วยเมื่ออยู่แถวเอกมัยซอยสิบนะ เดี๋ยววนออกไปฝั่งโน้นครับ สนามบินดอนเมืองครับเพื่อน โอ้โห แล้วตอนแรกก็ ยังลังเลอยู่ครับว่า จะไปรอคิวสนามบินหรือเปล่า แต่ว่าโชคดีครับ <laughs> มีผู้โดยสารเรียกพอดีแล้วก็ไปแถวลาดดำเนินด้วยครับ โอ้โห ทางผ่าทางกลับบ้านพอดีเลย ถือว่าโชคดีมากเลยครับวันนี้ <laughs> งานลงตัวครับ โอ้โหวันนี้ ก็เดี๋ยวกำลังตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปรับไปรับผู้โดยสารครับเพื่อน แล้วก็ อ่าพอดีเลยครับ ทางกลับบ้านพอดีเลย <laughs> โอเคครับผม ร้อยครับเพื่อนๆ แล้วก็ อ่า เดี๋ยวมุ่งหน้ากลับบ้านนะครับ แล้วก็ ออกตรงไหนเนี่ย อ๋อ โรงแรมมันอยู่ข้างวัดครับเพื่อน ผมก็หาโรงแรมไม่เจอ <laughs> ก็ อ่ะเดี๋ยวนะครับ ขอคาดเข็มขัดเสียงดัง ถือว่าโชคดีอยู่นะครับเพื่อนได้ลูกค้ามาแถว แถวนี้เนาะแถวลาดดำเนินเพราะว่า จากลาดดำเนินไปบ้านผมก็ถือว่า ก็ ก็ถือว่าลายลายเดียวกันนะครับผมไม่ต้อง ไม่ต้องตีเปล่าออกมาไกลมาก แต่ว่าราคา อ่าราคาไปส่งกับราคาตอน อ่าไม่ใช่ครับ ราคาตอน ที่ออกจากเมืองไปส่งลูกค้าที่สนามบินเนี่ย ราคาดีนะครับเพื่อนก็ได้เกือบสามร้อยเนาะ แต่พอราคาขากลับมานี่โอ้โห <laughs> จากดอนเมืองสนามบินดอนเมืองครับเพื่อนแล้วก็มาส่งลูกค้าที่แถวลาดดำเนินเนี่ยเพื่อนได้สองร้อย โอ้โห ยี่สิบกิโล <laughs> ราคาถูกมากเลยครับ แต่ว่าก็ถือว่า เป็นราคาตีเปล่ากลับเข้ามาก็ดีกว่าครับ เพราะว่าถ้าถ้าเป็นขาออกอ่ะ ขาที่เราไปรับลูกค้านี่ ถ้าถ้าจำไม่ผิดนี่รู้สึกว่าพอเวลาเราไปรับเนี่ย เราจะไม่ได้ค่า ไม่ได้ค่าอะไรนะครับ ค่าค่าสนามบินผมก็จำไม่ได้ละ มันจะมีค่าบวกเพิ่มเนาะเวลาที่เราไปส่งนะ แต่เวลาที่เรารับออกมาเนี่ย เราจะไม่ได้เนาะ ค่าความต้องการลดเหลือสักอย่างนี่แหละผมก็จำไม่ได้ละ ก็โอเคครับตอนนี้กำลัง มุ่งหน้ากลับบ้านครับเพื่อนก็ปักหมุดกลับบ้านละ เพราะว่าดึกแล้วเนาะจะเที่ยงคืนละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำงาน <laughs> ก็วันนี้อ่าเดี๋ยวก็เหมือนเคยครับเพื่อนเดี๋ยวสรุป ตอนท้ายคลิปให้ดูนะว่าวันนี้ได้มากี่บาท คุ้มค่าหรือเปล่า <laughs> โอเคครับผม ก็มาสรุปยอดจากการไปวิ่งรถเมื่อคืนวันศุกร์นะครับเพื่อนก็ผมได้มา เก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทเนาะแล้วก็ได้อ่า incentive มาอีก ห้าสิบ บาทนะครับเพื่อน ก็รวมเป็นเงินทั้งหมด พันยี่สิบ บาทเนาะ แล้วก็เติมน้ำมันไป สามร้อยนะครับ ลบพันยี่สิบก็เท่ากับผมเหลือเงินเข้าบ้านอยู่ประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบ บาทครับเพื่อนๆ ก็ขอบคุณนะครับผม ถึงแม้ผมจะไม่รู้จักคุณ ไม่รู้ว่าคุณเป็นใครก็ตาม แต่ขอให้คุณรู้ไว้เสมอว่า ผมจะส่งคุณถึงบ้านอย่างปลอดภัย ไว้ใจผมได้เลย จากใจ ไดรเวอร์